ค่ะท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวในอดีตของเราที่ผ่านไปนั้น บางครั้งนะคะคนเรา ก็ยากนักที่จะลืมเลือนมันไปได้ แต่ทว่าบางเรื่อง ที่เราอยากจะลืมมันไป แต่กลับ มีความทรงจำนั้นติดตรึงอยู่ในใจ ที่บางเรื่องนั้นเราอยากจะจำแต่ว่ากลับลืม ส่วนเรื่องที่เราอยากจะลืม เรากลับจำเรื่องนั้นอย่างขึ้นใจ ค่ะและนี่เป็นเหตุการณ์นะคะแม้ว่ามันจะผ่านไปแล้ว แต่ความรู้สึก โศกเศร้าเสียใจ แล้วก็อยากจะย้อนเวลานั้นกลับคืนมา เพื่อที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆ มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ค่ะเรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนั้น เขายอมรับว่า ไม่เคยเลยที่จะเชื่อ ในคำสั่งสอนของพ่อแม่ ในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ แล้วก็ไม่สนใจเลยด้วยซ้ำ ไม่เชื่อว่ามันจะมีจริง เขาดูคล้ายกับว่ามันเป็นเรื่องงมงายไปเสียด้วยซ้ำ หญิงสาวผู้นี้ไม่เคยเข้าวัดทำบุญเหมือนผู้อื่น แล้วก็ได้แต่สร้างเวรสร้างกรรมให้ผู้คนต้องเดือดร้อน เขาใช้ชีวิตไปตามเรื่องราว แล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญอะไรเลย เหตุการณ์วันหนึ่งนะคะ เธอผู้นั้น ได้ขับรถพาพ่อแม่ไปวัด แล้วก็หาใช่ความประสงค์ของเขาเท่าไรนัก ที่จะต้องเป็นคนขับรถไปวัดแห่งหนึ่ง เป็นเพราะความจำใจเสียมากกว่า เพราะว่ารถของเธอเสียนะคะต้องเข้าอู่ซ่อมหลายวัน เธอจึงมีความจำเป็นที่จะต้องยืมรถของคุณพ่อไปใช้งาน อย่าเรียกว่าเอาไปใช้งานเลยนะคะเรียกว่าเอาไปขับเล่นดูจะชัดเจนกว่า จึงทำให้เธอ จะต้องขับรถมาส่งคุณพ่อคุณแม่ที่วัด อย่างไม่สู้จะเต็มใจนัก ค่อยๆขับก็ได้ลูกช้าๆหน่อยเข้าเขตวัดแล้ว ขับช้าๆก็ได้พ่อไม่รีบ เสียงของผู้เป็นพ่อวัยเกษียณเอ่ยขึ้นด้วยความเป็นห่วง มือชั้นนี้แล้วพ่อ หนูรีบๆอยู่ส่งพ่อเข้าวัดแล้วหนูจะรีบไปหาเพื่อนนะ ฉันเผยเหตุผลที่ต้องรีบขับรถเร็วๆ ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ว่าจะหาเหตุผลได้ ระวังลูกระวัง นั่นไงพ่อบอกแล้วตายแล้วตายแล้วจอดรถก่อนเร็ว ฉันเบรกรถอย่างกระทันหัน เมื่อรู้สึกว่า ล้อหน้า ได้ทับเข้ากับของแข็งบางอย่างเสียงดังพอควร ภายในรถรู้สึกถึงการกระเทือนของสิ่งที่ล้อรถทับนั้นเสียงพ่อกับแม่ บ่นอุบด้วยความไม่พอใจ ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าของท่าน ทำเอาฉันเองก็หัวเสียเหมือนกัน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ได้ตั้งใจนัก แต่หากฉันเชื่อคุณพ่อขับรถช้าๆ เรื่องเหล่านี้มันก็คงจะไม่เกิดขึ้น แต่ในเวลานั้น ฉันหาได้คิดเช่นนั้นไม่ มันตายหรือยังพ่อดูหน่อยสิ น่าสงสารมันเหลือเกิน แม่ ก้มลงดูเต่าตัวใหญ่พอควร ที่นอนนิ่งกระดองแตก มีล้อหน้าทับคาอยู่ ถอยรถก่อนลูกมันยังไม่ตายถอยรถเร็วเข้า พ่อร้องบอกฉันลงจากรถก็เห็นสภาพเดียวที่ไม่ต่างกันนัก ด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยสนใจหรือว่าใส่ใจอะไร ฉันส่ายหน้า เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ และทำให้ฉันเสียเวลาเปล่าๆได้ค่ะพ่อรอเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ค่ะพ่อ ฉันเปิดประตูรถ มานั่งด้านคนขับยังไม่ทันปิดแล้วก็รีบทำตามที่พ่อกับแม่บอก ว้ายตายแล้วทำไมลูกทำแบบนี้ ทำไมลูกถึงได้ใจร้ายกับมันได้ ทำไมทำแบบนี้นะลูก นี่มันวัดนะ เสียงของแม่ ร้องเสียงดังพอที่จะทำให้ใครต่อใครหลายคนที่มาวัด ต่างพากันมองดูในสิ่งที่ฉันทำ โธ่แม่ กะอีแค่เต่าตัวเดียวร้องโวยวายทำอย่างกับมีคนตายเป็นร้อยซะงั้น ฉันหาได้ถอยหลังรถอย่างที่พ่อบอกไม่ ฉันใส่เกียร์เดินหน้า ทับเข้าเต็มหลังเต่าตัวใหญ่เสียงดังโพละ กระดองเต่าตัวใหญ่แตกกระจาย ร่างของเต่าตัวนั้น ถึงกับดิ้นทุรนทุราย ไม่ทันที่มันจะขาดใจ ฉันได้จัดการทำลายหลักฐาน การทำความชั่วอย่างไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไร กับสายตาผู้เฒ่าผู้แก่ที่มองมาในเวลานั้น ร่างของเต่ากระดองแตกใกล้ตาย หรือเจ้าเต่าเคราะห์ร้าย ที่มาเจอกับคนใจหินอย่างฉัน ถูกเหวี่ยงโครมลงกลางบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่า ที่มีคนกำลังให้อาหารปลา ถึงกับเบนหน้าหนีในการกระทำของฉัน ที่มันดูโหดร้ายในสายตาของนักบุญทั้งหลาย แต่ในความรู้สึกของฉัน มันก็เป็นเพียงสัตว์ธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น พ่อว่าแกรีบกลับไปเถอะอย่าอยู่ให้พ่อรู้สึกผิดไปมากกว่านี้ ทำไมนะ แกถึงได้มีจิตใจแบบนี้ จะไปไหนก็ไปซะไป พ่อ ออกปากต่อว่าอย่างท่าทีไม่พอใจ และนั่นก็เป็นเหตุให้ฉันตัดสินใจ ขับรถวนรอบๆบ่อปลาเพื่อประชดคุณพ่อในตอนนั้น ซึ่งพอดีกับที่มีเต่าตัวน้อยตัวใหญ่ กำลังพากันเดินอยู่รอบๆบ่อ ฉันคิดอะไรขึ้นมาได้ในสมอง ฉันขับรถโฉบเข้าไปข้างบ่อ เสียงล้อรถ ทับกับของแข็ง ดังพอที่จะทำให้ฉันรู้ว่า เป้าหมายที่ฉันทำนั้นมันได้ผล ลูกเต่าตัวน้อยหลายตัว ที่ฉันขับรถวนรอบบ่อด้วยความตั้งใจ ล้อรถ ทับเต่าเหล่านั้น กระดองหักกระดองแตก มันเป็นอะไรที่สะใจ ได้แสดงออกถึงการประชดประชัน พ่อกับแม่ ถึงกับเดินก้มหน้าไม่สนใจที่จะพูดจาต่อว่าอะไรฉันอีก ด้วยการกระทำที่จิตใจต่ำและหยาบช้าอย่างฉัน ทำได้แม้กระทั่งสัตว์ที่เขานำมาปล่อยเพื่อทำบุญสะเดาะเคราะห์ ฆ่าได้แม้กระทั่งสัตว์เหล่านั้น ในเขตวัดวาอารามเสียด้วยซ้ำ มันเป็นอะไรที่ฉันยอมรับในวันนี้ว่า มันเป็นบาปหนักหนาทีเดียว กับการกระทำที่ทำไปในครั้งนั้น หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป ฉันก็ลืมเลือนความทรงจำเก่าๆ ที่ฉันแทบไม่ได้สนใจ ทำตัวไปตามเรื่องตามราว โดยที่พ่อกับแม่ ไม่เคยชวนฉันเข้าวัดอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น ซึ่งฉันก็ว่าดีเหมือนกันเพราะตัวฉันไม่ชอบเข้าวัดอยู่แล้ว จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ผ่านไปในครั้งนั้น มันเริ่มมาสะกิดใจของดิฉัน หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไปสองปี ฉันก็แต่งงานอยู่กินกับสามีอย่างมีความสุข จนกระทั่งคลอดลูกออกมาคนแรก ลูกของฉันร่างกายไม่สู้จะสมบูรณ์มากนัก ทำไมลูกของเรามันดูพิกลพิการแบบนี้นะ เสียงของสามีทอดถอนใจ เมื่อรูปร่างอัปลักษณ์ของลูกชายคนแรก ดูน่าเกลียดอย่างไรพิกล ทำให้ฉันรู้สึกอะไรบางอย่างมาสะกิดใจ แกเห็นไหมล่ะ ผลแห่งกรรมที่แกเคยทำเอาไว้ ตอนนี้แกคงเชื่อแล้วสินะ ลูกของแกเกิดมาเป็นอย่างไรล่ะ หลังงอ คอสั้น พิกลพิการแบบนี้ แกจะเชื่อหรือยัง ว่าผลแห่งกรรมที่แกทำเอาไว้น่ะ มันมีจริง แกคงยังไม่ลืมเรื่องในวันนั้นที่วัดหรอกนะ ถ้าแกลืมมัน ฉันถือว่า นี่คือการเตือนความทรงจำของแกไง น้ำเสียงของพ่อ ดูเคืองฉันยังไม่หาย พ่อต่อว่าฉันหลังจากที่ลูกชายของฉันโตได้เพียงสามถึงสี่เดือน รูปร่างของเขาก็ดูประหลาดน่าหวาดกลัว ในใจของฉันเริ่มหวาดผวา ความรู้สึกบางอย่างของคนที่เป็นแม่ เริ่มมีจิตใจ ที่รู้ผิดชอบชั่วดีขึ้นมาบ้าง ฉันมองหน้าลูกชายทีไร ให้รู้สึกถึงภาพที่ฉันขับรถทับเต่าเหล่านั้นในวัด มันอาจจะเป็นอย่างที่คุณพ่อว่าก็เป็นได้ มันเป็นผลของกรรม ที่เรากระทำเอาไว้ในครั้งนั้น ฉันพยายามลืมเรื่องราวต่างๆ ในความทรงจำในอดีตที่ผ่านมาเป็นแรมปี พยายามที่จะไม่ให้มันติดค้างคาอยู่ในใจส่วนลึก และถึงแม้ว่าจะพยายามไม่คิดถึงมัน แต่ทุกครั้ง ที่มองดูหน้าลูกทีไร มันทำให้รู้สึกถึงเต่าเหล่านั้น ที่ฉันได้ทำร้ายมัน ใบหน้ารูปร่างหน้าตาของลูกชายวัยไร้เดียงสา ที่เกิดมากับรูปร่างที่น่าอัปลักษณ์ ปากที่แหลมจนดูน่าเกลียด หัวที่โตเกินขนาด แล้วยังมีหลังที่ค่อมคุ้มงอ จนดูแล้วไม่ต่างอะไรกับเต่าที่ว่านั้นเลย สามีของฉันเขาถึงกับเสียใจ กินเหล้าเมายากับสภาพลูกที่เกิดมาไม่สมประกอบ นับวันยิ่งสร้างความอับอายให้เขา ที่บรรดาญาติพี่น้อง ก็พูดจาดูถูกต่างๆนานา จนบางครั้ง เขาถึงกับระเบิดอารมณ์ใส่ฉัน ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องลูก ฉันเองก็เสียใจไม่ต่างกับเขา แต่จะให้ท่านทำใจได้อย่างไร ในเมื่อลูกที่เกิดมานั้น มันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราทั้งสองคน เมื่อเขารับไม่ได้ แล้วจะให้ฉันทำอย่างไร ในที่สุด เราสองคนก็หาทางออก แห่งความรักที่สุดท้ายก็ต้องแยกทางกัน เมื่อไม่อาจจะเดินร่วมทางกันได้ ในสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ความรัก ความรู้สึกที่มีต่อสามี มันได้สูญสลายลงไป เมื่อลูกที่เกิดมาไม่สมประกอบ ฉันยอมรับว่าเสียใจอย่างมาก กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของฉัน เราหย่ากันเถิดนะ ครอบครัวของพี่เขารับไม่ได้ พี่เองก็เริ่มจะรับไม่ได้เช่นกัน ขืนอยู่ต่อไป ก็คงจะมีแต่ความทุกข์ใจ สามีของฉัน บอกกับฉันด้วยน้ำเสียงที่แข็งแรงจริงจัง ทำเอาฉันถึงกับตั้งตัวไม่ทัน ไม่อยากเชื่อเลยว่า ผู้ชายที่เคยบอกรักฉัน ขอฉันแต่งงาน อยู่ๆจะมาพูดกับฉันแบบนี้ พี่เมาหรือเปล่า ทำไมพี่พูดแบบนี้กับฉัน พี่ไม่รัก ไม่สงสารฉันบ้างหรือ ที่ทุกวัน ฉันจะต้องทุกข์ใจเพียงไหนกับลูกที่เกิดมา พี่อย่าจากฉันไปเลยนะ ฉันร้องขอความเห็นใจ ในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากอยู่ลำพังคนเดียวกับความรู้สึกผิดหวัง และเสียใจ ที่กำลังถาถมเข้ามาในช่วงชีวิตที่ย่ำแย่ พี่คิดมานานแล้ว แล้วก็คิดดีแล้ว พี่ขอหย่า แต่ถ้าเธอไม่หย่า พี่ก็จะเก็บข้าวของกลับไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ เพราะท่านทั้งสอง ดูจะไม่อยากให้พี่อยู่ที่นี่อีกแล้ว ท่านทั้งสองอายที่มีหลานรูปร่างอัปลักษณ์เกิดมาไม่สมประกอบ สามีพูดแบบไม่ถนอมน้ำใจของคนรักที่อยู่กินกันมา มันเป็นความรู้สึกกดดันให้ฉันจำใจยอมที่จะทำในสิ่งที่เขาขอร้อง ความเสียใจถาถมเข้ามาจนแทบรับไม่ไหว แค่มีลูกที่พิกลพิการรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว แทบจะไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนกล้าอุ้มลูกของฉัน แม้แต่พ่อของฉัน ท่านก็ยังไม่ใส่ใจไม่สนใจ ท่านดูจะยังไม่หายโกรธฉันด้วยเหตุการณ์ในอดีตครั้งนั้น ถึงตอนนี้ ฉันต้องเผชิญชะตากรรมด้วยตัวของฉันเองลำพังหรือนี่ คนรักที่เคยบอกว่ารักฉันมากมาย ในวันนี้ เขาเดินจากฉันไป ด้วยเหตุผลที่ลูกเกิดมาไม่สมประกอบ อะไรมันจะโหดร้าย แล้วก็ทารุณกับฉันได้ถึงเพียงนี้ ทำไมนะ เขาไม่นึกถึงวันที่เรารักกัน ทำไมเขาไม่สงสารฉันบ้าง ที่จะต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เพียงลำพัง ในแต่ละวันและคืน หัวใจของดิฉันบอบช้ำกับความเสียใจไม่น้อย เมื่ออยู่ๆ ครอบครัวน้อยๆที่ฉันฝันถึงอนาคตข้างหน้า ที่จะต้องเดินไปด้วยกันอีกไกล มีลูกน้อย ไว้เป็นโซ่ทองคล้องใจเราสองคนในเวลานี้ ลูกน้อยที่เป็นโซ่ทองคล้องใจที่ฉันฝันเอาไว้ กลายเป็นแส้เสียมากกว่า ที่เฆี่ยนตีความรู้สึกของฉันให้เจ็บปวด ทุกๆครั้งที่มองหน้าเขา เห็นเขาที่ไร ฉันเจ็บปวดแทบบ้า เมื่อเขาเกิดมา เหมือนเกิดมาเพื่อทำลายร้างฉันก็ว่าได้ ความสุขทั้งหลายมันมลายหายสิ้นฉันลองมาคิดดูตั้งแต่เขาลืมตาขึ้นมา พร้อมกับความผิดหวังที่แทรกกายเข้ามาอย่างช้าๆ เมื่อรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวของเขาติดตัวมาทำให้บรรดาเพื่อนฝูงของดิฉัน ต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา จนมาถึงญาติพี่น้องของฉันก็พากันส่ายหน้า ไม่มีใครสนใจหลานที่เกิดมานัก ต่างก็ลงความเห็นว่า ลูกที่เกิดมาของฉันนั้น เกิดมาเพื่อใช้กรรมที่ฉันก่อเอาไว้ แค่เพียงครอบครัว เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องของฉัน ที่มักจะพูดเข้าหูให้ฉันเจ็บปวดสาหัสเพียงพอแล้ว ก็ยังมีครอบครัวญาติพี่น้องฝั่งสามี ที่พูดจาไม่เข้าหูยิ่งกว่าด้านฝั่งของฉันเสียอีก มันเป็นความรู้สึกที่ฉันรับรู้ถึงเหตุการณ์ต่างๆว่า ลูกฉันที่เกิดมาในครั้งนี้ เกิดมาเพื่อทำลายความสุขของฉันก็ว่าได้ แต่จะให้ฉันทำอย่างไรกับเรื่องนี้ ฉันเคยคิดที่จะฆ่าเขาให้ตายคามือ เคยมีความคิดว่าจะจับเขาไปโยนทิ้งน้ำ ในคืนหนึ่งที่ฉันต้องจมกับความเสียใจ ฉันอยากที่จะอุ้มเขาไปโยนทิ้งน้ำให้มันรู้แล้วรู้รอดไป จะได้หมดสิ้นเวรสิ้นกรรมกันเสียที แต่มันก็ยากที่จะทำใจได้ หากเป็นเมื่อก่อน ฉันก็คงทำได้ไม่ยากนัก เพราะจิตใจของฉันมันต่ำช้า แต่หลังจากที่มีลูกคนนี้เกิดขึ้นมา มันเป็นเหมือนกับว่าฉันเริ่มใจเย็นลง และเริ่มรับรู้ว่า ผลเวร ผลแห่งกรรม มันมีจริง ทำให้ฉันไม่อยากที่จะสร้างเวรสร้างกรรมต่อไป จะว่าอย่างนั้นก็ได้ เขาเกิดมาเพื่อจะให้ฉันรู้จักกับการสูญเสีย รู้จักมีความอดทน และยอมที่จะทำทุกๆอย่าง เพื่อให้ลูกของตนอยู่รอดปลอดภัยฉันเพิ่งรู้ตอนนี้ว่า แม่ทุกๆคนรักลูกมากเพียงใด แม้แต่ฉันที่เคยมีจิตใจที่ต่ำ มีจิตใจที่เลวทราม แต่พอถึงวันที่ฉันได้เป็นแม่คน จิตใจที่เคยต่ำลงไปนั้น มันก็หาได้ทำให้ฉันลืมคำว่าแม่ที่ต้องรักลูก หลังจากที่สามีหย่าขาดไป ในขณะที่ฉัน กำลังท้องอ่อนๆได้ไม่กี่เดือน ฉันตั้งท้องลูกคนที่สอง ซึ่งเกิดจากสามีที่กำลังหย่า แต่เขาไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกฉัน ในฐานะของความเป็นพ่อที่แท้จริงและถูกต้องตามกฎหมาย ฉันกลายเป็นแม่ม่ายที่ต้องอุ้มท้องโตไม่มีพ่อ มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดสาหัสไม่น้อย สำหรับลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ที่จะต้องมาเผชิญกับชะตากรรมอะไร ที่มันโหดร้ายเพียงนี้ ฉันรู้แต่เพียงว่า อย่างไร ฉันก็ต้องดิ้นรนมีชีวิตอยู่และดูแลลูกที่พิการคนนี้ต่อไป และลูกอีกคน ที่กำลังจะลืมตาอ้าปากไม่กี่เดือนนี้ อีกหนึ่งคน และดิฉัน ก็เตรียมใจเอาไว้แล้ว ว่าลูกคนใหม่นี้ เขาจะเกิดมาพิกลพิการอย่างไร ฉันก็พร้อม ที่จะให้ความรักความอบอุ่นแก่เขา และพร้อม ที่จะเป็นทั้งแม่และพ่อในเวลาเดียวกัน ลูกคนที่สองของฉันเกิดมาคราวนี้ มาพร้อมกับความสมบูรณ์ครบทุกประการ เป็นอะไร ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า เคราะห์กรรมมันหมดเสียที กับเหตุการณ์ที่มันคล้ายกับความฝัน ซึ่งเป็นฝันที่ร้ายกาจที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันยอมรับว่า ลุ้นมากทีเดียวกับลูกคนที่สองที่กำลังจะเกิดมา เกรงว่า ผลกรรมที่ได้สร้างไว้ กับเต่าในคราวนั้นมันยังไม่หมดไม่สิ้น กลัวว่าลูกคนที่สองที่จะเกิดมาจะเหมือนกับลูกคนแรก ฉันคงรู้สึกผิดและอับอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีก็เป็นได้ เมื่อทุกอย่างเริ่มดูสดใส ฉันเริ่มยิ้มได้ เมื่อลูกคนที่สองที่เกิดมาครบสมบูรณ์ ญาติพี่น้อง ที่เคยเกลียดชัง ก็เริ่มหันมาดูแลช่วยเหลือฉันบ้าง ฉันเริ่มมีจิตใจที่ดีมากขึ้น เริ่มที่จะเข้าวัด ทำบุญทำทานบ้างเมื่อพอมีเวลา หลังจากที่ลูกของฉันทั้งสองเริ่มโตได้สี่ถึงห้าขวบ เริ่มเดินได้ วิ่งได้ โดยเฉพาะลูกคนเล็ก ที่ดูแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ ต่างกับคนโตมากทีเดียว ที่เขาเติบโตขึ้นมาไม่สมประกอบ แล้วยังมีจิตใจที่ดูไม่สู้ดีนัก บ่อยครั้ง ที่ฉันเห็นเขารังแกน้องทำร้ายน้อง แต่ก็ได้แค่เตือนไม่กล้าที่จะทุบตีเขาต่างกับเขาที่ฉันแอบเห็นเขาทุบตีน้องให้ร้องไห้อยู่บ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่ง วันแห่งความสูญเสีย และเสียใจอย่างไม่มีวันลืมเลือน วันนั้น ฉันพาลูกทั้งสองพร้อมกับพ่อแม่ มายังวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดที่พ่อกับแม่ชอบมาทำบุญ และเป็นวัด ที่อยู่ในความทรงจำของฉันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ เป็นวัดเดียว กับที่ฉันและพ่อ ตัดขาดความเป็นลูกเป็นพ่อกันในช่วงเวลาหนึ่ง เพราะความใจบาปหยาบช้าของฉันในวันนั้น ขณะที่ฉันกับพ่อและแม่ กำลังนั่งฟังพระสวดให้ศีลให้พรอยู่นั้น ลูกๆของฉันทั้งสองคน ก็ออกไปวิ่งเล่นอยู่บริเวณลานวัด พลัน เสียงร้องดังขึ้นของชาวบ้าน ทำให้ผู้คนแตกตื่น โดยเฉพาะฉัน ที่มันมีความรู้สึกแวบขึ้นมา เหมือนกังวลว่า จะเกิดเรื่องราวที่ร้ายแรงขึ้นกับฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กตกน้ำใครก็ได้ช่วยกันเร็วเด็กจมน้ำ หญิงชรา ที่กำลังเดินเข้ามาในวัด เห็นเหตุการณ์ก็ร้องเรียกเสียงดังลั่น กว่าจะมีใครงมร่างเด็กน้อยผู้เคราะห์ร้ายขึ้นมาได้ ร่างของเด็กน้อยที่จมน้ำอยู่ในบ่อเลี้ยงปลานานสองนาน ก็ขึ้นมาพร้อมกับความโศกเศร้าเสียใจ ฉันถึงกับโผเข้าสวมกอดร่างเด็กน้อยที่สิ้นใจ ภาพแห่งความสูญเสีย ฉันรู้สึกถึงผลกรรม ที่เคยทำเอาไว้กับเต่าในครั้งนั้น และเวลามันก็ล่วงเลยผ่านไปหลายปี ที่แห่งนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า จะฝังร่างคนที่ฉันรัก ให้ตายตกไปตามกันกับเต่าตัวนั้น หันมองดูลูกชายคนโต เขายิ้ม แล้วก็มองฉัน เป็นรอยยิ้มที่แฝงด้วยความสะใจ ฉันไม่อยากจะเชื่อว่า เขาเป็นคนทำ หากแต่ว่า หญิงชราคนนั้นไม่กระซิบบอกกับฉัน ว่าเห็นเด็กพิการคนนั้น เป็นคนผลักเด็กน้อยตกน้ำลงไปตาย ในบ่อเลี้ยงปลา ค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับผู้ที่เขาได้ก่อบาปสร้างเวรเอาไว้นะคะ กบาปที่เราได้เคยทำเอาไว้ในอดีต มันจะสามารถตกทอดถึงลูกหลานของเราก็ได้นะคะฉะนั้น การที่เราคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดียังคงเป็นสัจธรรม ที่เราควรจดจำแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนในโลกนี้นะคะ